มันไล่มาเต็มเหนียวเลยหลบซ่อนดีกว่า ว้าว shit ว้าว fuck man มันไล่มาแล้วเช้า what the hell อ้าวมันไล่มาแล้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 วมันไล่มาอยู่ด้วยมันไล่กูไม่อยู่ด้วยมันไล่กูไม่อยู่ด้วยมันไล่กูไม่อยู่ด้วย สวัสดีครับผม MicShrimpGamer นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox Light Out กันนะครับผมแล้วพี่เขาเต้นอะไรกันนะมันจะยากแค่ไหนกันเชียวฮะมันจะยากแค่ไหนกันเชียว ว้าว เขาต้องทำยังไงวะ โอเคยืนอยู่ในแสงเช่นเดียวกับอันนี้เพื่อความรอ อยู่ในแสงจะปลอดภัยนี่เอง มันจะยากตรงไหนเชียวฮะ ประตูสีฟ้า ใช้ได้ ได้แบตเตอรี่ แล้วได้อะไร ได้ประแจ ประแจมาแตวประแตประแตว ประแตมาแตวทำไมมืดนะทำไมมืดจังทำไมมืดจัง อยู่ในแสงนี้ก่อนอยู่ในแสงนี้ก่อน โอเค เขาอยู่นั่นนะเขาอยู่นั่น เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ มันจะต้องอยู่แถวนี้ที่ใดสักแห่งหนึ่ง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เออแล้วกูล่ะ เข้าได้ทีละคนเหรอเนี่ย โห เข้าได้ทีละคนก็ไม่บอกกันเนอะ แล้วเราจะไปหาของเพิ่มสินะ อ้าวทำไมมัน เอาใหม่ละกันเอาใหม่ละกัน อืมอืมเออเรียบร้อย อืม อ่ะเดี๋ยวปิดอ่ะเดี๋ยวเปิดอ่ะเดี๋ยวเปิดอ่ะเดี๋ยวปิด เฮ้ย ครบครบครบ ชิวๆเลยงานนี้ มันจะยากขนาดไหนเชียว นี่ต่อเลยโอ้โหอ้าว ว้าวว้าวว้าวมันไล่มันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้วมันไล่มาไม่หยุดเลยมันไล่มาไม่หยุดเลยมันไล่มาหยุดวิ่งกดวิ่งตรงไหนอะกดวิ่งตรงไหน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 ทางตันทางตันแล้วกูล่ะแล้วกู ขอเลย ขออีกรอบนี่แล้วก็ใช้เลย เอออะไรอะท่อระบายน้ำ ฮะ นี่ใช่ด่านเดียวกันไหม ดึง โอเค ดึงโอเคดึงโอเค เป็นไงดึงโอเค ดึงดึงดึงโอเคอ้า โอ้โหแล้วเริ่มไก่ด้วยดึง ดึง ดึง บอกเลยไม่ต้องไปไหนละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว เยอะเอ้ย โอ้ย เยอะโอ้ยโย้ยอุโยยโอ้ยเยอะโอ้ยโย้ยเยอะโอ้ยโย้ย โอเค ไม่ได้ยากขนาดไหนเชียววะ เดินตรงไปเดินไม่ล้ม ขอดูนะขอดูขอดูขอดูคนแม่นคนแม่น โอเค โอเค ยุโอยโยยยุโอยโยยโอเคยุโอยโยยยุโอยโยยแม่เจ้าใครมันจะไปทำได้วะนะ หือ ยุโอยโยย เราเริ่มสกายเชีย เออ <laughs> ยุโอย โอยยุ นี่มัน กับดักชัด เยอะเหรอ อาจารย์ยุ อาจารย์ อาจารย์ยุโอเค โอเคครับผมคลิปจบตรงนี้นะ จูอู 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 มาอันนี้คือกดเดินไม่ได้ทันทีที่ไป ฉะนั้นเราต้องแบบขอเทพขอเทพขอเทพ กระโดดพุ่ง อ่าไม่ได้ <laughs> มันยากอยู่นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปุ่นปุ่นปุ่น exit อยู่นั่นครับผม เออ โอเค เล่นมั่นใจ มั่นใจมั่นใจโอ้โห โจโจโจยากมาก เดี๋ยวซ้อมแป๊บนะซ้อมแป๊บ เยอะโอเค โอเคมามามา ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก กระโดดขึ้น โอ้เรียบร้อย เอาไว้ตรงไหนดี เตะ โอเคถอยมา แล้วก็เดะ อ่า ถอยมา แล้วก็เดะ อ่า ยังไงต่อ ถึงไหมถึงไหมถึงไหมเดะ เออ เดะ เออถอยมา เดะ เออถอยมาเดะ ไอ้เหี้ยไม่มีทางไม่ใครจะไปได้หรอก เดะ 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 โอเค เดะโอเค เดะ โอเค ถึงเลยไหมล่ะกระโดดถึงเลยไหมล่ะ ผมว่าถึงผมว่าถึงผมว่าถึงเอ้ยกูถึงไงกูเก่งกูไปแล้ว เออกุญแจสีเหลืองใช่ไหม กุงแต่สีเหลืองกุ้งเตืองสีแลกุ้งแต่สีเหลือง กุ้งเหลืองสีแต่ อยู่ตรงไหนวะ กุญแจสีเหลืองอุ้มโอ้โหมาแล้ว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 มาเอากูละมันเอากูละมันเอากูแล้ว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 เออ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 อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่เข้ามาไม่เข้ามาไม่เข้ามา ชีบอ โอ้โหยังยืนอยู่นั่นเลย พี่โยง พี่โยงใจเย็นนะ พี่โยงอย่าเพิ่งไล่ผมนะ ผมขอเวลาหาประตูแป๊บหนึ่ง แค่แป๊บเดียวเท่านั้น กุญแจประตูสีเหลืองกุญเหลืองประตูสีแดง กุ้งอ่ะ อันนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ด้วย อืม แล้วประตูสีเหลืองอยู่ไหนวะ อืม กุญแจประตูสีเหลืองอยู่ไหน โอเคฝั่งนี้ยังไม่เคยมา ไปเลยแล้วกัน อวยพรหน่อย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  นี่ เปิดเปิดเปิด เรียบร้อย เก็บของ ได้เอ่อ ท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำ ทีนี้ก็ท่อระบายน้ำ ไปเลย ท่อระบายน้ำอยู่แถวนี้ชัวร์ อ้าวจบจบจบอย่าเพิ่ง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  โอ้ไล่อีกแล้วมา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 แล้วไล่มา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 แล้ว โอ้โห เกือบไป โอ้โห ไปแล้วปะ ไปเถอะ มันรออยู่หน้าปากซอยนั่นแหละ ไปแล้วใช่ ไปแล้วใช่ ไปแล้วแน่นะ ไปแล้วแน่นะ เออ เออไปแล้วไปแล้ว เออ สีเขียวอะไรยังไม่มี ผมจำได้ว่า จำได้ว่าว้าย เอาสักไก่เชียว อือ โอ้โหโอ้โหและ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  สนุกกี่โมง มามามาไล่ไล่มาไล่มาไล่มาไล่ใครแล้วจะไล่ใครล่ะแล้วจะไล่ใครล่ะเออเออแล้วจะไล่ใครล่ะแล้วจะไล่ใครล่ะนั่นอะไรเอ่ย เห็นนะนะเห็นนะนะเห็นนะนะเห็นนะเห็นนะ เออเก็บของเลยคุ้มค่า เฮ้ย ประตูไม้ประตูไม้ประตูไม้ What the f เฮ้ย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 เอาสิเอาสิใครมาจะไม่ทันไม่ทันหรอกเว้ยไม่ทันหรอกเว้ย เออเอาดิ อ้าวแล้วไฟดับด้วยไฟดับไล่กูหลังไฟดับไล่หลังโอ้ย นี่ปลอดภัยปลอดภัย ประตูไม้จำไม่ผิดอยู่ฝั่งนู้นนะ จะไม่ผิดน่าจะอยู่ฝั่งนู้น อูชิต เฮ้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 ทำอะไรไม่ได้ดิทำอะไรไม่ได้ดิ ทำอะไรไม่ได้หรอกเพื่อน เรียบร้อยแล้วไฟดับตรงนี้ เรียบร้อย เฮ้ย ประตูประตูโอ้โห แต่เราไปมาแล้วอ่ะ เราไปมาแล้วอ่ะ ไปอีกรอบก็ได้ ไปเลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอก เออทำอะไรไม่ได้หรอกพี่ เรียบร้อยทำได้แล้วมันทำได้แล้วมันทำได้แล้วมันทำได้แล้วเฮ้ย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 เข้าสู่แสงสว่าง โอเค อย่าอย่าดักดิอย่าดักอย่าดักอย่าดัก ผมไม่กลัวหรอกครับผม ได้ของด้วย เก็บเลย อืม เดินเล่นเลยนะเดินเล่นเลยนะ เรียบร้อย ดับด้วย ตัวสีเหลืองนั่นไง เก็บนี้ก่อน เก็บแบตเตอรี่ก่อนเก็บแบตเตอรี่ก่อน โชว์เรียบร้อย แปดแล้วแปดแล้ว ไฟดับไฟดับไฟดับ เข้าไปเลย เอ่อ ท่อระบายท่อระบาย ผมจำได้ว่าท่อระบายอยู่ฝั่งไหนวะ เรียบร้อย ท่อระบายอยู่ฝั่งไหนนะ มีแบตเตอรี่อยู่นี่ เก็บเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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  ท่อระบายน่าจะอยู่แถวนี้ ท่อระบายอะท่อระบาย บายและท่อท่อระบาย เรียบร้อย อย่าเพิ่งมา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 ทุกคนหนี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 เออโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ท่อระบายอยู่ซ้ายหรือขวาวะลืม อยู่ซ้ายหรือขวา อยู่ทางซ้ายหรือขวานะ ทางนี้ปะ ทางนี้ไปมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ฝั่งนี้ ท่อระบายเหรอ นี่เราหลงทางเหรอ อืม ท่อระบายประตูสีแดง ท่อระบาย อืมทางไหนนะ ทางแน่เลย What Color or die มันจะขนาดไหนกันเชียวโว้ย คลิกเพื่อเปิด คือยังไงอะ หรอ คือยังไงวะ อ๋อ วิธีการเล่นเลือกสีแรก แป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเคต้องซ่อนในสีของตัวเอง ไม่ยากไม่ยาก กูเล่นเป็นกูเล่นเป็น จำกัดเวลาคืออะไรวะ โอเค ไม่ยากไม่ยากไม่ยากว่าแต่กูเล่นยังไงเนี่ย นิว โอเค ได้หนึ่งอัน สีแดงผมคือสีแดง ผมคือสีแดงนะครับผม สีแดงสีแดงสีแดง เฮ้ย มีคนตุยแล้วเหรอ เออเอออะไรไล่อะไรมา อะไรไล่มาอะไรไล่มา งง ฮือเด็กแปลง เออ เอออย่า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 แนบเนียน แนบเนียนไปกับสภาพแวดล้อม นี่คนมันเนียนก็เงี้ย ยง อยู่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นใช่ไหมเออไม่มีใครเห็นหรอก อันนี้คืออะไรวะ คลิกเพื่อเปิดสีม่วง โอเค แล้วประตูสีแดงคืออันไหนวะ อันไหนคือประตูสีแดงครับผม เฮ้ยสีแดงกูขอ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 สีแดง หยิบ โอเค ลงไปเลย สีแดงอยู่นี่ ปลอดภัยปลอดภัย อะไรอะไรใครเดินมา เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นหรอก คนเขาเนียนอ่ะคนเขาเนียน คนเขาเนียน เอ๊ะ คนก็เนียนคนก็เนียน โอ้ชิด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  โอ้ ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เขตปลอดภัย เอ้า นี่มันเริ่มเรื่องนี้วะ อืม ทางนี้ไปแล้วทางนี้ไปแล้ว ทางนี้เข้ายังวะเข้าแล้ว ทางนี้เข้ายังเข้าแล้วโอ้เนียนขอเนียน โอเค โอเคโอเค อย่าเพิ่งเดเพิ่งเดเพิ่งเด ใจเย็นๆจะได้ไหม เออเออเออไล่มาแล้วไงไล่มาแล้วไงเนียนอยู่เนียนอยู่ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก เฮ้ยอย่ามายืนรอดิอย่ามายืน <laughs> เออได้ไงพี่ โอ้โหแล้วไม่ไปไหนด้วย รออยู่ตรงเดียวเลย อืม เออ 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 เรียบร้อย หยิบของ เปิดท่อได้ โอ้โหโอ้โหแล้วกูไม่มีสีอะไรแล้วด้วย ผมไม่มีสีอะไรแล้ว ไม่สีอะไรแล้วแล้วมันไล่มาเต็มที่เลยมันไล่มาเต็มเหนียวเลยหลบซ่อนดีกว่าว้าว shit ว้าว fuck man มันไล่มาแล้วเช้า what the hell อ้าวมันไล่มาแล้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 วมันไล่มาอยู่ด้วยมันไล่กูไม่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 อยู่ด้วยทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยกูด้วยมันไล่มาเรื่อยๆเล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 ยมันจะไล่ไม่กูอยู่เลยโอ้ยหายแล้วชิบหายแล้วเออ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 ทำไงดีทำไงดีทางตันทางตันไม่ตันไม่ตันกูยังรอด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 ไม่มีทาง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 กูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่เออเอออ้าย อันนี้ต้องเปิดอะไรได้สักอย่าง ผมไม่รู้เปิดอะไรไง อ่านี่ไง เอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว คืออะไรวะ อ๋อ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย เยะเออ เยะเออ โอเค เยะเออ เยะเออ อื้อหือ อื้อหือ โอเค โอเค เอามา อื้อหือ วู้ ได้ไงเมื่อกี้อะ เอ้ย เกือบได้แล้ว เชะโอเค เยะโอเค โยโยโอเค เยะโอเค อือหือ เยะ อือหือคนมันโคตรเทพ ล่วงก็คือเริ่มใหม่ เยะโอ้ย ปึ๊โอ้โห อือหือ เยะโอเค อือหือ เยะโอ้โหโยโอ้โหโยโอ้โห เฮ้ย เยอะ อือหือเกือบไปแล้ว อืมเยะ โอเค วู้ โอเคนะโอเคนะเยอะโอเค อีกแค่ห้าอันครับผมอีกแค่ห้าอัน กำลังใจกำลังใจกำลังใจ เออ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย แม่งโคตรไกล อันไหนคือใกล้สุดวะ โคตรไกลเลยพี่ โอ้โหไกลมาก โอเคนะโอเคนะ ตั้งสมาธิหนึ่งสองเยอะ เฮ้ยกูถึงด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย กูล่วงตอนนี้นะไอ้สัตว์ ถ้ากูล่วงตอนนี้นะไอ้เหี้ย ครับนะโอเคนะหนึ่ง มันต้องโหลดไปฝั่งนั้นหนึ่งสองเยอะ โอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหกูเกือบไปแล้ว อีกแค่สามอันอีกแค่สามอันอีกแค่สามอันให้ตายเหอะสามอันน่ะ เหรอ ฮะ แป๊บนะแป๊บนะ โอเคหนึ่งสองอึโอ้โห โอเคโอเค ดื้อโอ้โห โอเคโอเคโอเค ฮึโอ้โห เรียบร้อย อือหือ เจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีเหลืองอยู่นี่ อืม ดี เริ่มเกมมากูจะตายเลย ประตูสีเหลืองอยู่ไหนครับ ประตูสีเหลืองอ่ะ เงา นี่เราคือสีเหลืองหรือสีอะไรวะทำไมไม่มีกำแพงสีเหลืองเลย เรียบร้อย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 เออเออ ไม่ทันหรอก ผมเรียนมา ระบายสีประตูสีเหลืองครับผม สีเหลืองอยู่ไหนวะ ต่อเนื่องเลยนะไม่ให้กูพักเลย ต่อเนื่องเลยเนอะ ไปฝั่งก็ได้ เราสีส้มหรือสีเหลืองวะ อืม อืมนับเนียน กูเนียนกูเนียนกูเนียน อ้าว นี่กูตาบอดสีเหรอเนี่ย เบนนี่ Backroom F คืออะไรวะ มีเต้นด้วยให้ตายเหอะ กูมีเต้นด้วย <laughs> ดุ่มมือดิ่งดุ่งดิ่งบึ้ง มันจะยากเกินไปไม่น่าจะยากเกินไปไม่น่าจะยากเกินไป ได้มาแล้ว เปิดเลยเวลา โอเค ไปเลย ด่านสองว่ะ ไม่น่าจะยากเกินไป ยากแล้วไปเลยละกันอย่าไปกลัว เออโอเค safe zone อยู่นี่ พี่เขาอยู่นั่น เบนนี่ เบนนี่ยังยังร้อนอะ เงา ได้มาอีกอันแล้ว มี safe zone อยู่นี่อันหนึ่ง กุญแจสีฟ้าไปทางนี้ เฮ้ ได้ของด้วยกุญแจสีฟ้า เออ ตกใจหมด เบนนี่เราทำอะไรวะนะ อย่ามาแคมป์อยู่นี่ดิเบนนี่ นี่ เดินตามเลย เดินตามยิ่งกว่าบ้าน เบนนี่กลับมาแล้วเบนนี่กลับมาแล้วเบนนี่กลับมาแล้ว ชิวชิว จุกจุกเบนนี่ เดี๋ยวเวลาจุกเบนนี่จุกเบนนี่ กุญแจแดงกุญแจแดงนี่ไงกุญแจแดง กุญแจแดงไปทางนี้ ขอกุญแจหน่อยโอ้โหอะไรเนี่ย เหี่ยว ชิบชิบ แล้วก็ไปครับผม อย่าพึ่งนะ ไม่น่าจะยากไม่น่าจะยาก หนึ่ง สอง โอเคเป็นนี่เราไปละ วิ่งเลยปะล่ะ เออ วิ่งเลยปะล่ะ นี่ เบนนี่ยังอยู่นั่นเบนนี่อยู่ข้างนอก เบนนี่ออกไปเลยบอกไปเลยเบนนี่อย่ามาอย่ามาอย่ามาแคมป์อยู่นี่ ใครจะเร็วกันล่ะ ใครจะเร็วกันเบนนี่ ผมเร็วกว่า อือเทพ เชะ ด่านที่สามว่ะ เก็บเลย มีอะไรไหม ไม่มีเพจปลอดภัย โอเคไปไหนก่อนดี กุญแจอยู่ในทีวี กุญแจอยู่ในทีวีนะครับ เออเสียงนี้แบบ shit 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 ไอ้ fucking fucking shit fucking shit oh oh shit oh oh holy crap man holy crap man อย่าไล่ผมอย่างนี้สิ เฮ้ย อันนี้คือทางตันเหรอ เฮ้ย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  ประตูสีฟ้าคืออะไรอ่ะ เข้าทีวี เข้าไปทำอย่าง แห มันยากตรงไหนวะ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว แล้วไงต่อ ต้องเดินกลับไปเหรอ โอ้โห ออกจากทีวีหน่อย มันบอกให้เรามาทางนี้ เชื่อได้ไหมเนี่ย อืม อืมอะไรสักอย่างไล่กูมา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  โอเค โอ้โหหัวใจแทบวาย มันอยู่ไหนวะ ไม่มีอะไรเลย เดินหลงทางอะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ไปดีกว่าไปดีกว่า อ้าว อ่ะ ไปได้และบอ โอ้มีเต้นด้วย เต้นอะไรกันนะ <laughs> ดึกเกอะอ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 ึกเกอะ